ปริตังปริตานุภาโวสัทธารัง ปตุ ภูติ ปริตวานเมตังสเมตัง พันกราบถวายโอกาสเพื่อกราบทูลเชิญ องค์มหาเทพมหาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายขอได้โปรดเสด็จมารับเครื่องสักการะบวงสรวง และเมตตาประทานพรนะคะ รวมที่ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าที่มาชุมนุม มา และเป็น มงคลแก่ปวง ข้า พระพุทธเจ้า
ว่าจอ จอมันสะท้อนแสง
ใหญ่ๆเลยอ๋ออ๋อ แสงได้ใช่ไหมนี่มันส่องไม่เห็นถ่ายอะไร
อยู่นี่ครับ
หมดแล้วครับก็ไม่หมดถอยหลังได้นะครับ
ขยับไปนะ
ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศวันนี้ก็คือสดชื่นสดใสบวงสรวงเลิศสุดๆนะคะ ก็ขอให้ละครหมอหลวงปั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 งนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องพี่คนนี้ก่อนเลยครับพี่ถ่ายก่อนเลย
กล้องนี้ก่อนนะครับ อ่ะพร้อมมองกล้องนะครับผมหนึ่งสอง อีกรูปนะครับ เดี๋ยวหนึ่งสองสามเฮ้พร้อมกันนะครับผมอ่าหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ครับขอกล้องนี้อีกทีนะครับ โทษครับพี่ ไม่เอาครับขออนุญาตนะครับกล้องนี้นะครับ นับหนึ่งสองสามครับอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม ขอบพระคุณครับกล้องอื่นเชิญครับ
กล้องเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ครับเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
อ่ะมามาเดี๋ยวมันนี้นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงครับ
บอกว่าชื่อชบา เปล่า มาริโอ เอาเด้อ
พร้อมไหมคะ
แทนแทนแทนเข้าชิดหน่อยอ่าเท่าไหร่เท่าไหร่อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
คุณชุดาภา
เล่นอะไรกันเนี่ย สโซนิกได้สองศูนย์หนึ่งสาม แล้วตอนนี้เขาบอกสอง
อ๋อ
โอ้ยเตรียมค่ะ
หลาย
แล้วมลพิษ นอกจากมลพิษแล้วโลกร้อน
เอาเลย ที่คอยนะ
อ่ะพร้อมนะคะ
Record ครับ อ๋อ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดพัดลมให้
ห้าสี่สามสอง
อ่ะปิดกล้องแล้วแล้วก็ถือเลิกดีบวงสรวงวันนี้ค่ะ หมอหลวงเป็นไงบ้างถามทีก่อนความรู้สึกที่ถ่ายทำมาตลอด
happy มากค่ะ เอ้ยจริงๆนะคะคือเวลามากองเนี้ยจะรู้สึกว่าอยากตื่นเช้าอยากมาเล่น ไม่ได้เหมือนมาทำงานเลยค่ะมาหาเพื่อนมาหาพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันได้คลายเครียดไปด้วย
happy อยู่คนเดียวหรือเปล่า
เอาโยแม่
ผมก็ happy เหมือนกันครับ
วันนี้มาในชุดแบบว่าเต็มยศกันเลยอ่ะงั้นให้พูดถึงตัวละครแต่ละตัวที่เรารับบทกัน
ค่ะ
ของทีมมาในชุด
เข้มคือบัวค่ะ จะแปลกกว่าทุกคน
เพราะว่า
เพราะว่าเรามาจาก
เล่าแล้วเล่า
ฮะเรามาจากที่หนึ่ง เรามาจากที่หนึ่งเราเลยพิเศษ
ทั้งการแต่งตัวทั้งทรงผมอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างเลยอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าผมยาวค่ะอันนี้เขาเรียกว่าผมยาว
อ่ะ ทำให้แปลกอ่ะของโอ้ก็มาในในในเรื่องชื่ออะไร
ผมในเรื่องอะครับ ชื่อทองอ้นครับ
ของโอนเป็นเป็นใครเป็นใคร
ใช่ใช่ดีครับทองอ้นครับในเรื่อง
เป็นใครเป็นใครมันก็เป็นใคร
ทองอ้นก็เป็นลูกบ้านหมอทองคำครับ มีพี่ชายครับ นี่ครับ
ครับผมผมทองแท้ครับ
บ้านทองครับใช่
แต่งตัวแบบนี้คือในเรื่องเขาเป็นใครเป็นนักเรียนแพทย์หรืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆจริงๆมันจะมันจะแยกกันอยู่เนาะ อยู่ที่อะไรวัดอะไรเนี่ยอยู่ที่สีไหม
ไม่จริงๆแล้วชุดที่โอใส่ต้องเป็นนักเรียนหมอหลวงครับ แล้วก็พี่ชายผมพี่ทองแท้เขาก็เป็นหมอหลวงอยู่แล้วครับ
อันนี้
แต่ผมเป็นนักเรียน
เป็นนักเรียนเป็นนักเรียนหมอหลวง
ครับ
ส่วนพี่ชายนี่คือเป็นหมอ
เป็นหมอหลวงครับ
ครับผม
โอเคอ่าแล้วนี่ล่ะคะปีเตอร์แพนแล้วบท
ทองอะไรทองอะไร
ไม่ใช่ไม่ทันแล้ว ตอนนี้ทองแพงครับ
เออ
อ่าผมเป็น ได้เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนได้ไม่ได้เล่นไปก่อน เอาไปก่อนแทนเอาไป
อ่ารับบทเป็นพระองค์องค์ชายครับองค์ชายพันธุ์ครับผมจะแบบดูแบบเรียกว่าไงอ่ะแพงๆนิดนึงดูสวยงามนิดนึงอะไรอย่างนี้
พี่เบนเปล่า
อาจจะคิดไปเอง
ค่าเขาผิดเราเยอะ
โอ๊ยตัดยาก
ตัดยาก ครับ
แล้วบทเป็นใครยังไง
อ๋อรับบทเป็น
character
องค์ชายพันธุ์ครับผม character จริงๆก็ เป็นหลานหลวงแหละก็คือ เรียกว่าไงเป็นเป็น
เป็นเชื้อพระวงศ์
เป็นเชื้อพระวงศ์เป็นเจ้าอะไรเงี้ยครับก็จะมีเรียกว่าไงจริงๆเขาต้องรับหน้าที่ในการแบบช่วยดูแลบ้านเมืองอะไรใด ๆ แต่ว่าเราเรียกว่าไงเรามีติดขัดตรงที่ว่าเราจะเจ็บกระสอบกระแสนิดหน่อยไม่สบายตั้งแต่เด็กเราก็จะมีตรงจุดตรงนี้ที่แบบว่า คอยมาแบบเออเป็นจุดที่แบบหมอหลวงนะต้องเข้ามาช่วยดูแลรักษา
อ่าลิงลิงนะคะ
ค่ะ หลิงรับบทเป็นแอนว่านค่ะ
รอนางยิ้ม
เป็นหญิงไทยที่โตมากับ พระองค์ชาย
character เป็นยังไงนิสัย
ก็ ไม่พูดมากค่ะ ไม่พูดเลย
ไม่พูดเลย
ใช่เป็นเป็นผู้หญิงที่แบบ เรียบร้อยไม่พูดเยอะเพราะว่าสวยค่ะ
นี่
ก็คิดเองหรือเปล่า
อ่ะงั้นให้คนที่พูดเยอะเขาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยังไง
ใช่เรื่องนี้เราพูดเยอะเนาะ
เยอะ
พูดเยอะมากเลยค่ะ เรื่องนี้เหรอคะ ก็ ถือว่าไม่ได้เหมือนกับเรื่องทองเอกเลยค่ะสำหรับใครที่แบบเคยดูทองเอกมาก็คือ ตัดไม่ได้เลยเนาะมันจะ
ตัดเลยเหรอ
มันจะแบบว่า
อีกอารมณ์หนึ่ง
อีกอารมณ์หนึ่งเลยค่ะซึ่งก็น่ารักไปอีกแบบนึงแล้วก็มีเรื่องมีราวที่มันแบบข้นกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อ ให้เราตัวเอง
ให้เล่าเรื่องย่อสั้น
อ๋อเรื่องย่อสั้น
นั่นไงว่า
เรื่องย่อนะครับ ก็คือ ย้อนกลับไปนะครับ
ๆเอาแล้วเราจะปิดกล้องแล้ว
ประมาณก็คือ
อะไร
เอา
ๆ
ถ้า
เล่าได้เหรอ
จริง ๆ มันเป็นใน ในหมอหลวงเนี่ยครับก็จะเป็นยุครัชกาลที่สามครับ แต่ว่าเอ่ออย่างภาคที่แล้วเราเป็นรัชกาลที่ห้าครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยก็ผมก็จะเป็นนักเรียนหมอหลวงครับ แล้วก็มาเติบโตในบ้านที่เป็นหมอหลวงทั้งหมดเลยพ่อก็เป็นพี่ชายก็เป็นครับ แล้ววันหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้คนเนี้ยครับ แล้วเราก็รู้สึก แบบ
เออ ไม่ต้องยื่นกลับมาถือไว้ก่อน แล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น
แล้วก็เจอเขาแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ มันเกิดขึ้น
เออ
ชุลมุนวุ่นวาย
อันนี้อยากรู้คนนี้คนนี้เข้าไปคนนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่ชูกำหมัด
ความสนุกสนานของเรื่องนี้แต่ละแต่ละคนคิดว่าคืออะไรตรงไหนบ้าง อ่ะอ่ะเรียก เรียงมาเลยตั้งแต่ปีเตอร์แพนความ
ปีเตอร์แพน
โอ้
ความสนุก
สนุกทุกตอนเลยครับ อย่างที่พี่คิมได้บอกว่าทุกครั้งที่ได้มากองนี้คือสนุกสนุกทุกวันครับทุกวันจะมีเรื่องราวอะไร
โดนแกล้ง
โดนครับเนี่ย
โทษนะครับโทษนะครับขอถ่ายนิด
ไม่เคยไม่เคย อ่าสนุกสนุกตรงไหนใช่ไหมในในเรื่องใช่ไหมครับ คือต้องบอกว่าคือเรื่องเนี้ยบทเรื่องเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ อ่านแล้วแบบขำอยู่คนเดียวก็ขำตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วครับ ก็คือมันจะมีเรื่องราวแบบความเฮฮาดราม่า ความโรแมนติกอะไรพวกนี้ที่คือผมว่าคนดูอะต้องสนุกฮาไปกับเราแน่นอน แล้วก็มีเรื่องหมอเนี่ยตรงเนี้ยที่บอกว่าเออมีเรื่องเก็บเก็บความรู้ตรงเนี้ยให้พี่โอเล่าให้ฟังดีกว่า
อ่ะไปพี่โอสนุกตรงไหน
ครับก็จริงๆก็คล้ายๆที่ ปีเตอร์แพนบอกนะครับว่ามันมีทั้งทั้งเรื่องของสาระด้วยแล้วก็มีเรื่องของความเฮฮาด้วยครับ แต่ว่าเรื่องนี้เราก็จะซีเรียสเรื่องของยาหน่อยเรื่องของการรักษาด้วย
เพิ่มมากขึ้น
ใช่เพิ่มมากขึ้นครับกว่า ก่อนๆครับ
อ่ะทีมคิดว่าความสนุกของเรื่องนี้อยู่ตรงไหน
ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับแพทย์โบราณไทยอะค่ะที่ก็จะย้อนไปในยุครัชกาลที่สามว่าตอนนั้นมีโรคอะไรแล้วเขารักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องความ
แผนปัจจุบันด้วย
แผนปัจจุบันด้วย
ครับ ของหมอ
ที่เราจะแทรกซ้อนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเล่าเยอะ
อ๋อ ก็คือมีทั้งโรคในยุคนู้นแล้วก็โรคในยุคปัจจุบันด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีแทรกซ้อนในเรื่องของ
แทรกซ้อนที่เหมือนโลกเลยอ่ะสอดแทรก
สอดแทรก
สอดแทรกแทรกซ้อนโลก
จะแทรกซ้อนไปเรื่อยๆในทุกตอน
สอดแทรก
ส
สอดแทรก
สอดแทรกด้วยหมอหลวงในความพยายามที่เขาต้องเรียนในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่ได้มีหมอเยอะ
อืมมีแก๊งหมอ มีแก๊งนักเรียนแพทย์ที่ความสนุกตรงนี้ด้วย
โอ้โห อันนี้หนักเลยครับ แก๊งนักเรียนแพทย์ก็จะมีพี่ปอยครับ แล้วก็มีน้องๆนักแสดงอีกหลายคนเลยครับ มีป๊อป มี บ้าน มีเอ่อ แก๊ปด้วยครับก๊อตด้วย หลายคนเลย น่ารักมากครับ
แต่วันนี้พี่แพทไปไหน
เออ มีแพทย์นภาด้วยใช่ไหม
มีพี่แพทย์ณปภา
รายการรายการ
ใช่ครับ
วิ่งเยอะพี่แพทย์วิ่งเยอะอ่ะพี่มาจุเรื่องนี้สนุกยังไงบ้างคะ
แทรกซ้อน
ผมว่าแบบมันวาไรตี้มากนะ จริงๆมันมีทุก part ครบเลยครับแบบ ความความน่ารักของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันแบบได้เห็นเจาะลึกแม้กระทั่งแบบสำรับอาหารว่าเออเราคนสมัยนั้นทานอะไรกันนะครับแม้กระทั่งแบบ ในห้องเรียนเขาเรียนหมอในยุคนั้นเขาเรียนอะไรกัน แล้วในมุมของคนที่อาจจะอยู่คนละพวกกับพวกเราเข้ามาเขาคิดยังไงกับเวลา มาเจอกับชีวิตประจำวันของพวกเราอะมี part ของแบบ ไปถึงขั้นออกรบกันอ่ะคือคือมันมันครบครบครบทุกอารมณ์มากครับ
คือมีเขาเรียกมันมี action ด้วยเหรอคะ
มีครับ
มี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 ครบครับ
มีตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ
มีจนคาด
แต่ไม่ใช่ผมนะครับ
อ่าหลิงหลิงความสนุกคืออะไรคะ
ความสนุก จำได้
ชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยสนุกกับการแต่งตัวยังไงไหม
ค่ะก็สนุกกับการแต่งกายแล้วก็ พี่บัวมันเป็นตัวละครที่แบบ ให้ความสนุก ใช่เป็นเหมือนไฮไลท์อะที่เข้ามาในยุคเราแล้วก็ ไม่รู้
พูด
ไม่ไม่มีใครเข้าใจสื่อสารกัน
อ่า พูดคนละภาษากัน
ใช่มันก็เลยแบบคิดว่ามันเป็นสีสันแล้วก็สนุกกับสาระของเรื่องยาค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายสนุกสนุกหมอยาค่ะรักษาอะไรได้บ้าง หมอหลวงสิหมอหลวงหมอหลวงรักษาอะไรได้บ้าง
หมอหลวงนี่รัก
ขอขอคำตอบว้าวๆนะ
ว้าวเลยเหรอ
หมอหลวงนี่รักษาต้อได้ครับ
ก็อะไรคะ
ต้อกระจกเนี่ยครับ
จริงเหรอ
จริงๆครับแต่วิธีการรักษาเนี่ยต้องไปดูในเรื่องหมอหลวง
ว้าวมาก
ว้าวมากการรักษาต้อกระจกสมัยก่อน
นี่อ่ะคิดว่าหมอหลวงรักษาอะไรรักษาใจอะไรอย่างนี้ดูแล้วจะสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาแบบนั้น
ได้ได้หมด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 
มาวินมาวินซาร่า
หมอหลวงรักษาอะไรได้บ้างคะ
รักษา ความเศร้า
ยังไงยังไงยังไง
ก็ถ้าใครคิดมากก็ดูเรื่องนี้นะคะรับรองว่า happy แน่นอน เหมือนที่เรามากองแล้วเรา happy
เออ
โอเคใครใครอยากเสริมอะไรไหมคะหมอหลวงรักษาอะไรได้บ้าง
รักษารักรักษาบรรยากาศในครอบครัวแล้วกันครับผมถ้าเกิดคนดูว่าคงเหมือนพวกเราจริงๆพวกเรานั่งกันอยู่ในบ้านอ่ะเป็นซีนครอบครัวกันอ่ะทานข้าวทานข้าวมีกิจกรรมในครอบครัวกันเยอะมากเป็นเป็นเป็นละครที่ละครครอบครัวที่น่ารักมาก
อ่ะไปปีเตอร์แพนเลยรักษาอะไรได้บ้างหลิงหลิงร้องแล้วนะหลิงหลิง ร้องแล้วนะ
เล่นอะไรหรือเปล่า ลิงลิงก่อนไหมลิงลิงก่อนอ่ะ
ท้ายสุดเรายากเลยนะ
ไม่เป็นไร
หมอหลวงรักษาอะไรได้บ้างคะหลิงหลิง
รักษาวัฒนธรรมไทยไหม
เออ
เฮ้ยทำไมจริงอ่ะ
ผมอ่ะผม
ไปละ
แล้วเรารักษาต้อไป นี่ว้าวเลยต้อ
เอารักษายังไงรักษายังไง
ตอบเป็นนางสาวไทยมาก
เขาเขาสวยเขาพูดน้อย
โทษนะคะ
ตบมือให้เขา
สมกับเป็นนางงาม
อ่ะปีเตอร์แพน
ครับ
คาดหวังแล้วนะ
ก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ พูดไปหรือยังอ่ะนอกจากรักษากายแล้วนะครับ ก็มีรักษาใจด้วยเยียวยาใจนะครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าดูแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจแน่นอน
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อย insert หน่อยไม่เราแหวกเรารักษาต้อเราฉีกไงเราฉีก
เปิด
ตั้งนานรักษาอะไร
เปิดก่อนก็เสียเปรียบอย่างเงี้ยแหละ
เราฉีกเราฉีกได้ ดีเป็นเรื่องเป็นราว
เก็บสเก็ตคำถามมาแล้ว
เจอนะเนอร์
ใครอยากได้ลูก
ปีเตอร์แพนไปถ่ายกับพี่กด มาสู่มาสู่ไปไหนโอ้
ขอภาพ
ถ่ายแล้วก็
มองกล้องนี้มองกล้องนี้
เด็กๆขอภาพนิ่งพี่ทีม หนึ่งสองสามไปไปไป โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาเดิน